Singapore is so shook. No, I'm so sorry.
Wrong information.
Wrong information. But I'll do better tomorrow, I promise.
I think Singapore is just a bit shy today.
Right? Right? Yeah.
อัปเดตข่าวลิซ่ารอบค่ำกันค่ะลิลลี่ ตอนนี้ลิซ่ากำลังขึ้นแสดงบนคอนเสิร์ตแบ็คพิงที่สิงคโปร์ Day 1 ค่ะ คอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ครั้งนี้นะคะ จัดขึ้น 3 วันติดต่อกันเลยค่ะ อย่าลืมมาหวีดลิซ่ากันด้วยนะคะ ช่วง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ โดยในช่วงโซโล่เดี่ยวนั้นชุดของลิซ่ากำลังเรียกเสียงฮือฮาให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากค่ะทุกคน กับลุคที่ลิลลี่เนี่ยแซวกันว่าเหมือนขบวนการ Power Ranger เลย ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆเวอร์ค่ะ ทั้งสีสันแล้วก็ดีไซน์ล้ำๆของชุดนี้นะคะ ลุคนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเสื้อ crop หนังสีดำ มีลูกเล่นตรงช่วงหน้าอกที่เป็น see-through นะคะ เผยเอวคอดแล้วก็หน้าท้องอย่างชัดเจนค่ะ ในส่วนของท่อนล่างนะคะ เป็นกางเกงรัดรูปสีดำยาว มีความคัมเอาเป็นช่องเสริมผ้า see-through นะคะ สีเนื้อเพื่อส่งให้ body ของลิซ่าเนี่ยโซะขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งชุดหนังสีดำของชุดนั้นนะคะ ตัดกับสีเหลืองนีออนของถุงมือและหมวกของลิซ่ามากๆเลยค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าถุงมือเนี่ยยาวไปถึงต้นแขนแล้วก็เชื่อมต่อไปกับหมวกด้านบนอีกด้วยนะคะ โคตรจะล้ำเลยค่ะทุกคน ซึ่งหมวกนี้นะคะเป็นทรง helmet สีเหลืองนีออนค่ะ โดยหมวกที่ลิซ่าเลือกสวมนะคะ เป็นของแบรนด์อาทิสุค่ะ จากคอลเลคชันที่ collab กับ Felix วง Stray Kids นั่นเองค่ะ เพื่อน support เพื่อนสุดๆเลยนะคะ งั้นก็คงจะมีแค่ 2 คนนี้แหละค่ะที่ใส่แล้วรอดนะคะ และซึ่งพี่แนนนิสช่วยออกมาเฉลยทีค่ะว่านี่คือร่างไหนของ Alter Ego นะคะ ทุกคนช่วยมาคอมเมนต์ทายกันหน่อยเร็วค่ะทุกคน ส่วนตัวคิดว่าหรือนี่จะเป็นร่างเยสปีดี้คะและ setlist ที่ลิซ่าเลือกมาแสดงที่สิงคโปร์ Day 1 นะคะ ก็คือเปิดด้วย Thunder ต่อด้วย Lifestyle และปิดจบด้วย Rockstar ค่ะ ในส่วนที่แฟนๆ เรียกร้องถึงชุดว่าทำไมทัวร์ครั้งนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนชุดเลยมีแต่ชุดเดิมๆนะคะ ไม่เปลี่ยนสักที ตอนนี้นะคะฤกษ์งามยามดีเปลี่ยนชุดแล้วค่ะทุกคน โดยเปลี่ยนในช่วงแค่ครึ่งหลังเท่านั้นนะคะ ชุดอื่นๆยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนชอบชุดใหม่กันไหมคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะลิซ่ามีความเป็นสาวหวานสุดเลยค่ะ และสถิติต่อมานะคะลิซ่าเป็นสมาชิกแบ็คพิงค์ที่มียอดการค้นหาใน Google มากที่สุด ทั้งในทั่วโลกและในสิงคโปร์ เรียกได้ว่ากราฟพุ่งสุดๆเลยค่ะ กับลุคโซโล่ของลิซ่านะคะ ก็สำหรับคืนนี้นะคะ หนุ่นก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบไวๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ